โอ้ดูเหมือนว่าแนนซี่จะหิวแล้วล่ะ เธอต้องการอาหารด่วนเลย คุณย่านี่ไม่ใช่เวลามันนอนนะ หลานสาวของคุณย่ากำลังหิวแล้ว คุณย่าพร้อมทิ้งทุกอย่างเพื่อไปช่วยหลานรักของเธอแล้ว โอ้นั่นคือบริตนี่นี่ พี่สาวของแนนซี่ ใครจะรู้ว่าแนนซี่ต้องการอะไรได้อย่างพี่สาวของเธอล่ะ เชฟเหรอ เธอก็อยู่ที่นี่ ฉันว่าพวกเราจะทำไม่ได้แน่ถ้าไม่มีเธอ บางทีคงต้องมีแค่มือโปรเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ ดูเหมือนว่าทุกคนพร้อม challenge แล้ว งั้นก็ไปเริ่มกันเลย แนนซี่เธออยากกินอะไรเป็นมื้อแรกล่ะ งั้นก็มาดูกัน ว้าว มันคือพาสต้า เป็นจานที่ยอดไปเลย เพราะว่ามันมีหลายวิธีที่จะทำมัน ก็บริตนี่ เธอมีไอเดียบ้างไหม โอ้ระวังด้วย แบบนี้พาสต้าของเธอต้องจบลงไปที่พื้นแน่นอน ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอสักหน่อย แต่ดูเหมือนว่าบริตนี่จะไม่รู้ว่าต้องรอ แล้วเธอจะทำอะไรนะ เธอกำลังจะตัดเส้นพาสต้าเหรอเนี่ย เขาไม่ได้ทำกันแบบนี้นะ ใช่แล้วคุณย่าเราต้องแสดงให้เธอดูว่าทำไง แค่นี้เอง แล้วก็อดทนรอนิดหน่อย เส้นพาสต้าก็พร้อมแล้ว เยี่ยม เอ๊ะจริงเหรอ นี่เขาเรียกว่าพาสต้าเหรอ เออไม่ละ แบบนั้นไม่ได้ แล้วเอาพาสต้าแบบนี้มาแล้วก็โยนลงถังขยะ ที่ที่มันควรจะอยู่ และตอนนี้ฉันแสดงให้ทุกคนดูว่ามือโปรเขาทำงานกันยังไง เราต้องใช้แป้ง ไข่หนึ่งใบ เกลือหยิบมือ แล้วก็วัตถุดิบลับ หยดลงไปสองสามหยด ตอนนี้แป้งโรของเราก็มีสีที่ไม่ธรรมดาแล้ว ดูความงดงามของมันสิ สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็ทิ้งแป้งโรไว้สักพัก แล้วก็รอ ผลงานชิ้นเยี่ยมต้องใช้เวลาละ การรอขณะทำอาหารนี่มันคือการทรมานกันชัดๆโอ้ยน่าเบื่อจังเลย โอ้ถึงเวลาแล้วล่ะ งั้นอะไรต่อล่ะเชฟ ก็เอาแป้งมานวดเป็นแผ่นบางๆด้วยไม้นวดแป้ง โอ้ยนี่มันไม่ใช่งานง่ายๆเลยนะ ง่ายอะไรเหรอ หน้าฉันเลอะเหรอ เออ ดีขึ้นไหม เยี่ยม งั้นก็มาทำผลงานชิ้นเยี่ยมกันต่อเถอะ ตัดแป้งเป็นเส้นๆ ใส่แป้งลงไปเพื่อไม่ให้มันติดกัน เยี่ยมเลย เส้นของฉันก็พร้อมนำไปต้มแล้ว โอ้คุณปลาหมึกเป็นยังไงบ้าง ใช่ ฉันดีใจที่ได้เจอนายนะ <laughs> ปลาหมึกพวกนี้มันต้องเข้ากับจานของฉันแน่นอน เอาล่ะเอาพวกมันมาทอดกัน ใส่ครีมลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่เส้นพาสต้าที่ไม่ธรรมดาของเราลงไปมัมมามิยานี่มันผลงานศิลปะชัดๆ เหลือก็แค่เอาไปเสิร์ฟแล้ว ดูสิ่งน่ามหัศจรรย์นี่ก่อนสิ เก่งมากเลยตัวฉัน อืม อะไรเนี่ย ซอสมะเขือเทศงั้นเหรอ สยองสุดๆเลย ใช่แล้วผู้เข้าแข่งขันของเราทำจานที่แตกต่างกันออกมา นี่บริตนี่เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ดูเหมือนว่าเส้นพาสต้าของเธอจะแข็งโป๊กเลยแล้วเธอทำไงดีกันนะ เธอมีความคิดดีๆแล้วบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งสุกเร็วและก็อร่อยอีกด้วยแต่บะหมี่นี่มันจะอร่อยกว่าของคุณย่าและก็เชฟไหมนะเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้ว เอาล่ะแนนซี่ถึงเวลาลองกินอาหารแล้ว ว้าว อืมพาสต้าจานนี้ดูไม่ธรรมดาเลยมาลองกันเถอะ เออนี่มันปลาหมึกเหรอ เออน่าสนใจดี อีนี่มันแย่มากเลยน่าใส่เสียสุดๆโอเค พาสต้าจานนี้ดูน่ากินกว่าเยอะเลย งั้นก็มาลองกันว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไง อืมซอสมะเขือเทศสุดโปรดของฉัน ใช่มันอร่อยดี แต่ก็ยังมีเหลืออีกจานหนึ่งนะ นี่มันบะหมี่เผ็ดสุดโปรดของฉันเลย งั้นก็มาลองกัน อืมรสชาตินี้มัน เออมีใครมีน้ำบ้างไหมนี่มันเผ็ดเกินไปแล้ว โอ้ค่อยยังชั่ว แต่มันเจ๋งไปเลย ใช่แล้วนี่แหละผู้ชนะ ว้าวบริตนี่ดีใจด้วยนะเธอชนะแล้วบางทีเธอก็ไม่ต้องพยายามมากไปที่จะชนะ แล้วเรามีอะไรรอบนี้มันฝรั่งทอดกรอบเหรอแน่นอนเขาจะไม่ชอบมันบ้าง งั้นก็มาดูกันว่าผู้แข่งขันคนไหนจะทำออกมาได้ดีที่สุด เออบริตนี่เธอกำลังทำอะไรนะ เอาล่ะคุณย่าจะสอนเธอเอง ปอกมันฝรั่งต้องใช้ที่ปอกแบบพิเศษ จากนั้นเราก็หั่นมันฝรั่งให้เป็นแบบนี้เปิดเตาใส่น้ำมันลงไปเยอะๆมันฝรั่งของเราจะถูกทอดอย่างสวยงาม เห็นไหมบริตนี่ไม่มีอะไรยากเลย อ๋อโอเคงั้นก็มาลองกัน ฮะ อ๋อทำไมมันฝรั่งถึงปลิวว่อนอย่างนี้ล่ะบริตนี่เธอน่าจะระวังหน่อยนะ ดูเหมือนมันยังปอกเปลือกไม่หมดด้วยซ้ำ นี่มันง่ายมากเลย เยี่ยมเลย ใช่แล้วฉันนี่แหละมือโปร จากนั้นก็หั่นแบบนี้ คุณย่าบอกว่าให้ใส่น้ำมันเยอะๆฉันจำได้ อ๋อ น้ำมันมันกระเด็นนะร้อน ดูเหมือนว่าเธอจะจำผิดแล้วล่ะบริตนี่ ดูมันฝรั่งสวยๆของคุณย่าก่อนสิ เออแล้วเชฟเป็นยังไงบ้าง ว้าวทำไมเขาต้องใช้แป้งตอร์ติญ่าด้วยนะ ใช่พวกเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหม นี่คือสูตรพิเศษของฉันเลย เรียบร้อย จากนั้นก็ทอดมันจนเหลืองกรอบ และแน่นอนก็อย่าลืมราดชีสด้วยนะนี่คือจาน signature ของฉันเลย ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหนเยี่ยมและแน่นอนยังไม่หมดแค่นี้นะขั้นตอนสุดท้ายก็คือหั่นมะนาวกลางอากาศเรียบร้อย กินให้อร่อยนะ โอ้ นั่นมันกลิ่นอะไรนะบริตนี่มันฝรั่งของเธอ โอ้ไม่นะมันไหม้หมดแล้ว แล้วเธอจะทำยังไงดี เออแต่น่าจะมีทางออกแล้วนะ หืม ผงชีสงั้นเหรอ บางทีมันอาจจะช่วยกลบกลิ่นไม่ไหม้ก็ได้นะรวมทั้งสีดำไม่ไหม้นั่นด้วย เป็นไอเดียที่ดีมากเลย มันฝรั่งของคุณย่าก็เรียบร้อยเหมือนกัน ถึงเวลาชิมแล้วสินะ ว้าวมีมันฝรั่งให้เลือกเยอะเลยนี่มันเหมือนวันหยุดเลย นั้นก็มาเริ่มจากจานนี้กัน มันดูน่าสนใจดีเอ๊ะรสชาติอะไรเนี่ย เอามันไหม้ด้วยเอาล่ะมาลองจานนี้กันเลย อืม กรอบอร่อย ว้าวนี่เป็นมันฝรั่งที่ไม่ธรรมดาเลย แถมยังมีชีสด้วย อืมไม่เลวไม่เลว แต่ จานนี้ดีกว่า ใช่แล้วจานนี้ชนะ ว้าวคุณย่าชนะสมกับรางวัลมากเลย สงสัยจังว่าอะไรรอพวกเราอยู่ในรอบที่สาม หืมมาดูกัน ว้าวมันคือเค้ก
Okay.
เค้กนี่มันอร่อยสุดๆแต่มันก็ทำไม่ง่ายเหมือนกันนะ หวังว่าทุกคนจะพร้อมสำหรับ challenge ครั้งนี้ ว้าววัตถุดิบเยอะแยะเลยบริตนี่เกือบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่นะ ดูและจำไว้นะหลานสาวก่อนอื่นเราต้องเอาครีมออกมาจากนั้นก็บีบมันลงไปบนเค้กแบบนี้ จากนั้นเราก็เกลี่ยมันให้เท่ากันแล้วก็ทำแบบนี้กับเค้กทุกชั้นแล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ อย่าลืมทำแบบนี้ด้วยนะ จากนั้นแล้วก็เอาแม่พิมพ์ออกมาแน่นอนรูปหัวใจ แบบนี้ และตอนนี้ก็คือส่วนที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด ตกแต่งเค้กของเราด้วยช็อกโก้ โอ้มันหายไปไหนแล้ว โอ้โอเคเอาไปสิย่ารู้ว่าช็อกโกแลตคือของโปรดของหลานนะ เราไปถึงไหนกันแล้วนะอ๋อใช่เรากำลังแต่งหน้ากันอยู่ แต่งรอบๆเค้กด้วยช็อกโกแลต ด้านบนก็ใช้ช็อกโกแลตบอล และยิ่งมีสีสันก็ยิ่งดีขึ้นเอาล่ะเรียบร้อยเค้กของย่าพร้อมแล้ว ว้าวเค้กของย่าออกมาสวยมากเลยแล้วเชฟกำลังทำอะไรอยู่นะ การเป็นเชฟทำขนมทำให้ฉันมี skill พิเศษเพิ่มด้วย และเค้กของฉันก็คืองานศิลปะตอนนี้ฉันแสดงให้ทุกคนดูว่าเค้กในร้านของฉันมันทำแบบไหนฉันเรียกมันว่าสายรุ้งในฤดูร้อนเรียบร้อย ฉันลืมไปเลยทำไมต้องใช้มันนะโอ้ใช่แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายการตกแต่งเค้กสุดอลังการของเรา พร้อมแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วมันดีที่สุดเท่าที่ทุกคนเคยเห็นมาเลย เยี่ยมมาก คนสวยของฉัน ว้าวแม้แต่คุณย่าก็ชื่นชมศิลปะชิ้นนี้ทำดีมากเชฟ แล้วเค้กของเธอล่ะบริตนี่ โอ้ใจเย็นก่อนนะเค้กที่น่าสงสารนั่น เออบริตนี่ก็เหมือนเคยเลย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเธอพยายามแล้วจริงไหม เยี่ยม นี่มันเรื่องขี้ปะติ๋ว ตอนนี้เรามาตกแต่งเค้กกัน มาลองท็อปปิ้งด้วยพวกนี้ งั้นก็แบบนี้เลย มันออกมาเป็นสีน้ำหวานสวยงามมากเลย จากนั้นก็เทใส่ลงไปในแบบ เพียง ว้าว มันสวยมากเลย เค้กออกมาเยี่ยมมาก แต่ดูเหมือนว่ายังจะไม่จบนะ บริตนี่จะเพิ่มครีมลงไปที่ฐานของเค้กด้วย เยี่ยมเลย งั้นก็เค้กของทุกคนพร้อมแล้วให้ชิม ว้าว มันดูเหมือนวันเกิดของฉันเลย สามชิ้นในครั้งเดียว มาลองชิมก้อนนี้กันเลย โอ้ มันต้องอร่อยแน่ๆ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย อร่อยสุดๆ แต่เราต้องลองอันอื่นด้วยนะ หืม ฉันชอบสีของมันนะ เรากำลังลองเลยนะ อืม ไม่เลวเลย ไม่แย่ไม่แย่ และชิ้นสุดท้าย มีหัวใจอยู่กี่อันนั้นเนี่ย ว้าว ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน
Ooh la la.
ใช่เลย แถมยังอร่อยสุดๆด้วย แล้วจะเลือกอันไหนดีนะ โอเค เค้กสายรุ้งคือผู้ชนะ ยินดีด้วยกับเชฟของเรา รอบสุดท้าย ว้าว ช็อกโกแลตร้อน พวกเธอชอบช็อกโกแลตร้อนไหม เครื่องดื่มสุดโปรดของทุกเธอคืออะไร บอกพวกเราในคอมเมนต์ บางทีเครื่องดื่มสุดโปรดอาจจะอยู่ในวิดีโอถัดไปก็ได้นะ จะเป็นช็อกโกแลตร้อนได้ยังไงถ้าไม่มีช็อกโกแลต ใส่ผงโกโก้ลงไปในนมด้วย ไม่พอนะ จากนั้นก็คนช็อกโกแลตให้เข้ากัน และแน่นอนเธอต้องดื่มมันด้วยแก้วที่ดีที่สุดอะเรียบร้อย โอ้ น่ารักจังเลย แต่ดูเหมือนมันจะง่ายมากสำหรับเชฟของเรา ตอนนี้เธอจะได้เห็นวิธีทำช็อกโกแลตร้อนที่อร่อยที่สุด ใส่ครีมลงไปช้อน และแน่นอนมาร์ชเมลโล่ด้วย แล้วจะขาดผงซินนามอนได้ยังไง สวยงามมาก แล้วบริตนี่ทำอะไรอยู่ล่ะ ว้าว ดูเหมือนว่าเธอมีไอเดียในการตกแต่งช็อกโกแลตร้อนของเธอแล้วล่ะ วิปครีมนี่ไม่เลวเลย ว้าว ช็อกโกแลตไซรัป แล้วก็ช็อกโกแลตบอลด้วย จากนั้นเธอก็ตกแต่งด้วยคุกกี้และขนมหลอดลงไป เป็นแก้วที่น่ากินมากเลย เก่งมากบริตนี่ งั้นก็เหมือนว่าทุกคนจะทำช็อกโกแลตร้อนเสร็จแล้วล่ะ ว้าว งั้นฉันอยากลองแก้วนี้ก่อน อืม เข้มข้นมากเลย เยี่ยม จากนั้นก็แก้วนี้ เอ้า นี่มันแก้วของคุณย่านี่ นี่มันน่ารักจังเลย มาลองกัน เออ ก็ไม่เท่าไหร่อะ และแก้วสุดท้าย มันดูเจ๋งมากเลย งั้นก็มาลองกัน เออ ก็งั้นงั้น เออใช่แล้ว ฉันรู้แล้วว่าใครชนะ แก้วนี้ไงล่ะบริตนี่ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะ ผู้เข้าแข่งขันทุกคนทำได้ดีมาก ทุกคนชอบวิดีโอนี้ไหมงั้นแชร์มันกับเพื่อนๆของเธอ กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกัน bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ